ไหมล่ะ ฉันบอกแล้วถ้านายวินิจฉัยให้ดีนายก็จะเห็นพิษในร่างกาย ซึ่งสามารถทำให้เขาเป็นอัมพาตหรือตายได้ ขอบคุณท่านอาจารย์ที่เมตตา แต่เราจำเป็นต้องใช้ยาตัวนั้น ทำไมล่ะ ผลของพิษนั้นมันคือเนื้อและกระดูกของคนตาย มันก็เหมือนคนตายและยังมีชีวิต ในแง่วิทยาศาสตร์มันคือการกระตุ้นการทำงานของเซลล์และฟื้นฟูการเผาผลาญ ขณะที่อวัยวะของผู้ได้รับพิษฟื้นตัวและเลือดไหลเวียนอย่างเร็วขึ้น สารพิษก็จะแพร่กระจายไปยังร่างกายแทน ถึงแม้แข็งแรงแต่เมื่อพิษเข้าสู่หัวใจแล้วเขาก็จะตาย ขอบคุณท่านเสี่ยวที่เมตตาวินิจฉัย นี่คุกเข่าขอโทษเขาซะ ผมขอโทษครับ พี่เสี่ยวแย่แล้ว เจ๊ชินกำลังจะจมน้ำ อะไรนะ ผมกำลังคุยธุรกิจอยู่ ไม่นึกเลยว่าช่วยด้วย เฮ้อ ไอเสี่ยวเก้อ ไอขยะเปียก บอกเมียแกให้เอาเงินมาซะ เกิดอะไรขึ้น หลิงหลงไม่มีเงินในบัญชีและโครงการนี้มันจำเป็นต้องดำเนินต่อไป แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้ เออ พี่เสี่ยว ฟังฉันก่อนนะ เออ พี่เสี่ยวขอโทษ นี่แกอยากจะได้เงินมากใช่ไหม เกิดอะไรขึ้น หรือไม่แกก็ให้เมียแกมานอนกับฉัน แล้วฉันจะยอมยกเงินให้ ว่าไม่ยังไงล่ะ ข้อเสนอของฉันดีใช่ไหมล่ะ นี่แกทำไมไปหาเรื่องปีศาจตัวนั้นกันล่ะ นี่แม่ฉันอยากได้ผู้หญิงคนนั้น ขอเธอแต่งงานให้ฉันที นี่แกอยากให้ครอบครัวของเราหายไปจากโลกใบนี้งั้นเหรอ ในนามบุตรแห่งความมืด จงแช่แข็งทุกสรรพสิ่ง เฮ้ย นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย แกถูกสาปแล้ว อะไรนะ ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย เออ ไว้ชีวิตผมด้วย คุณเสี่ยวคะ ได้โปรดยกโทษให้เขาเถอะค่ะ เขาเป็นลูกชายคนเดียวของฉัน นี่คุณนายเก่า ผมจะให้คุณเลือกระหว่างลูกชายกับสามี ใครจะมีชีวิตอยู่ ตอบมา